ดูความเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มของหอมสยามสองดิเอาดู อันนี้คือทิ้งค้างคืนไว้นะ ดูมันเซ็ตตัวจับกันเป็นก้อนเห็นไหม โอ้ดูความเหนียวมันเป็นข้าวใหม่ด้วยแล้วเนาะ เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยกินไปจานปูนเลย เนี่ย อันนี้คือสยามสอง หอมแค่เปิดฝาออกก็หอมเนาะพี่ที่มา เนี่ย ดูความจับกันเป็นก้อนของนางอันนี้สยามสอง คือกันอะไรกับมะลิน่ะ กลิ่นก็กลิ่นเดียวกันเลย กลิ่นใบเตยเหมือนกันเลยอันนี้สยามหนึ่งเนี่ยอันนี้สยามหนึ่งเอาจะเบิ่งนี่ความเหนียวนุ่มของนาง เพื่อดูความเหนียวนุ่มของสยามหนึ่ง เนี่ย อันนี้สยามหนึ่ง อุ้ยหอมมาหอมใบเตย หอมใบเตย ไม่ว่าจะเป็นหอมสยามหนึ่งหอมสยามสองหอมมะลิ105จะเป็นกลิ่นใบเตยเหมือนกันเลย